แม้จะอยู่ในที่ที่ไม่อาจเติบโตได้ แต่คุณค่าเขาไม่ได้หายไปไหน เพชรอาจจะยังไม่ได้รับการเจียระไนแต่ถึงเวลาเมื่อไหร่มันพร้อมจะเปล่งประกาย จนเริ่มกลุยทางสู่ความเป็นตำนานด้วยเพียงแข้ง และวันนี้เขาอยู่ในสถานะนั้นกับ manchester city แล้ว ตัวเทพฟุตบอลวันนี้ขอเสนอ เพชรอยู่ไหนก็แวววาว เควิน เดอบรอยน์แฟนบอล manchester city ไม่มีใครไม่รักเควิน เดอบรอยน์ครับ นักเตะที่เป็นเพลย์เมคเกอร์ มันสมองระดับอัจฉริยะ ทุกบอลที่ออกจากเท้าคือความอันตรายและการสรรสร้าง ตลอดเวลาหลายปีที่เขาทำเกมในแดนกลาง พาแมนซิตี้ไปถึงความสำเร็จนับไม่ถ้วน รวมถึงทริปเปิลแชมป์ที่ถือว่าเป็นสิ่งที่ทำได้ยากยิ่ง เขาคือขุนพล เป็นแม่ทัพคู่ใจของเป๊ป หากได้ลงบัญชาการในสนาม วันนั้นแมนซิตี้เนี่ยแพ้ยากแน่นอน เดอบรอยน์คือนักเตะที่ขึ้นแท่นตำนานของโลกฟุตบอล แม้จะยังไม่เคยคว้าบัลลงดอร์ได้ แต่สิ่งที่เขาทำก็เป็นที่สุด ฝีเท้าระดับนี้ไม่มีใครกล้าปฏิเสธว่าไม่ใช่ของจริง เข้าไปชมคลิปเต็มๆของตัวเทพฟุตบอลได้ที่ช่องตัวเทพฟุตบอล อัพคลิปให้ชมทุกวัน